สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูบนนะคะ หลังจากเจอครูแต้วกับครูพามาหลายสัปดาห์แล้วค่ะ วันนี้ครูบนจะมาสอน เรียนรู้เรียนรู้ตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่สิบหกค่ะ วันนี้นะคะครูบนจะมาสอนเกี่ยวกับสัมผัสรับรู้โดยการใช้มือจับนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเราอะจะจับสิ่งของอะไร เราก็ต้องบอกได้ว่าอันไหนนิ่มหรืออันไหนแข็งเริ่มจากแบบฝึกหัดหน้านี้เลยนะคะ จากรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งเป็นหมอน เด็กๆลองไปจับหมอนที่บ้านดูสิคะ ว่าหมอนนิ่มหรือหมอนแข็ง แล้วต่อไปนะคะ เป็นโต๊ะ โต๊ะนะคะ เราก็ใช้มือสัมผัสว่านิ่มหรือแข็ง แล้วก็หุ่นยนต์ว่านิ่มหรือแข็ง หรือว่ามันมาจากอุปกรณ์อะไรที่เราสามารถสัมผัสได้ แล้วเราก็จะบอกได้ว่าสัมผัสของเราคือการจับ ว่านิ่มหรือแข็ง ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งภาพค่ะ เป็นเก้าอี้ เด็กๆลองจับเก้าอี้ที่บ้านสิคะ เก้าอี้แข็งหรือว่าเก้าอี้นิ่มคะ ตัวภาพต่อไปค่ะ เป็นผ้าขนหนู ผ้าขนหนูนะคะ เด็กๆก็ลองเอามือไปสัมผัสดูค่ะ ว่ามันนิ่มหรือมันแข็ง แล้วอีกหนึ่งภาพค่ะ เป็นภาพดินสอนะคะ เด็กๆ ดินสอที่เราใช้เขียนหนังสืออยู่ มันนิ่มหรือมันแข็งคะ เด็กๆคะ เราเริ่มมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกกันเลยนะคะ เด็กๆดูโจทย์เลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เราระบายสี สิ่งของที่เราสัมผัสแล้วมันแข็งนะคะ เราต้องระบายสีเท่านั้นนะคะ เด็กๆ ภาพเรามาเริ่มภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกคือหมอนนะคะ หมอนเด็กๆสัมผัสหมอนยังคะ หมอนนิ่มหรือหมอนแข็งคะ หมอนนิ่มใช่ไหมคะ นิ่มเราไม่ต้องระบายสีนะคะ ไม่ต้องระบายนะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ เป็นโต๊ะ เด็กๆลองสัมผัสโต๊ะค่ะ โต๊ะนิ่มหรือแข็งคะ แข็งนะคะ เพราะโต๊ะทำมาจากไม้หรือว่าเหล็กหรือว่าอลูมิเนียม เด็กๆหยิบสีมาระบายที่โต๊ะเลยค่ะ ส่วนภาพที่สามนะคะ เป็นของเล่น เป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์บางทีก็ทำมาจากพลาสติก หรือว่าเป็นเหล็ก มันก็คือแข็งนะคะ ให้เด็กๆหยิบสีมาระบายเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปนะคะ เด็กๆ เป็นเก้าอี้นะคะ เด็กๆลองจับเก้าอี้ที่บ้านสิคะ เก้าอี้ทำมาจากไม้ เก้าอี้แข็งใช่ไหมคะ ระบายสีเลยค่ะ ส่วนภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เป็นผ้าขนหนู เด็กๆลองไปจับผ้าขนหนูสิคะ ที่เด็กๆใช้เช็ดตัวทุกวันตอนหลังอาบน้ำหรือล้างหน้านะคะ มันนิ่มใช่ไหมคะ ไม่ต้องระบายสีนะคะ ส่วนภาพต่อไปนะคะ เป็นดินสอ ดินสอที่เด็กๆใช้เขียนหนังสือทำการบ้านมาส่งครูแต้วครูพาแล้วก็ครูบนนะคะ มันแข็งหรือมันนิ่มคะ มันแข็งใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็ระบายสีเลยค่ะ ส่วนเด็กๆได้ระบายสีครบหมดแล้วใช่ไหมคะ ว่า สิ่งของเหล่านี้ที่มันแข็งเด็กๆคะเมื่อเราทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะที่เราระบายสีไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะเริ่มนับ สิ่งของที่เราได้ระบายสีไปนะคะว่ามันมีกี่ชิ้นแล้วเรามาดูข้างล่างค่ะข้างล่างที่แบบฝึกหัดบอกว่าให้เราระบายสีตรงเลขไหนนะคะเท่ากับจำนวนนะคะเรามาเริ่มช่วยครูบนนับเลยค่ะว่าเราระบายสีอะไรไปบ้างคะภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะเด็กๆคือโต๊ะที่เราระบายสีนะคะภาพที่สองนะคะคือหุ่นยนต์นะคะที่เราระบายสีไปนะคะส่วนภาพที่สามนะคะคือเก้าอี้ค่ะที่เราได้ระบายสีไปนะคะส่วนภาพที่สี่คือดินสอนะคะที่เราระบายไปแล้วเด็กๆก็ดูค่ะดูนะคะว่า เราระบายสีไปกี่ภาพแล้วก็ระบายสีตรงช่องที่มีเลขสี่นะคะ เดี๋ยวครูบนจะขึ้นภาพให้นะคะเด็กๆดูและทำตามด้วยนะคะต่อไปนะคะเราเปิดหน้าที่สิบเจ็ดเลยนะคะเรามาเรียนเรื่องอาหารของเรานะคะแล้ววันนี้นะคะ เด็กๆเคยกินเนื้อสัตว์ไหมคะเนื้อสัตว์ทำอะไรกินได้มั่งคะที่เด็กๆเคยกินนะคะเนื้อสัตว์อย่างเช่นไก่ทอดหมูทอดไข่ทอด แล้วเด็กๆคะแล้วเด็กๆก็เคยกินผลไม้ผลไม้มีอะไรมั่งคะที่เด็กๆเคยกินนะคะแอปเปิ้ล กล้วยส้มน้อยหน่าละมุดทุเรียนหรือว่าเด็กๆเคยกินมากกว่านี้คะแล้วส่วนผักผักนะคะเด็กๆผักเด็กๆเคยทานผักอะไรได้มั่งคะแตงกวา ผักกาด คะน้ากะหล่ำหรือว่าเด็กๆเคยทานมากกว่านี้คะ ลองเด็กลองคิดดูนะคะว่าเด็กๆเคยทานอะไรมั่งหรือเปล่านะที่ครูบนเคยพูดมาต่อไปนี้นะคะแล้วส่วนต่อไปนะคะฟักทองฟักทองต้มเด็กๆเคยทานไหมคะหรือว่าผัดฟักทองใส่ไข่เด็กๆเคยทานกันหรือเปล่าเอ่ยผักรวมผักรวมเอามาผัดกันผักผักหลายๆชนิดเอามาผัดผัดผัดแล้วก็เอามาทานคุณแม่เคยทำให้เด็กๆทานไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เด็กๆเคยทานหรือเปล่านมค่ะนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เด็กๆจะเคยทานไหมคะเอาเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยดีไหมคะเด็กๆอาหารที่ครูบนได้พูดไปเมื่อกี้นะคะให้เด็กๆนะคะลองดูภาพเลยนะคะเด็กๆว่าเด็กๆเคยทานอะไรไปบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเด็กๆคะไม่ต้องระบายสีนะคะให้เด็กๆทำเครื่องหมายขีดทับแบบนี้ค่ะ กับภาพที่เด็กๆเคยทาน เด็กๆเริ่มจากภาพแรกเลยนะคะไก่ทอดค่ะเด็กๆเคยทานไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่เคยทานไม่ต้องขีดนะคะถ้าเด็กๆเคยทานขีดเลยค่ะภาพต่อไปนะคะไข่เจียวค่ะเด็กๆเคยทานไหมคะถ้าเคยทานขีดเส้นทับเลยค่ะภาพต่อไปนะคะหมูสะเต๊ะ หมูย่างเคยทานไหมคะเคยทานก็ขีดเส้นทับไปแต่เราถ้าไม่เคยก็ไม่ต้องขีดนะคะส่วนภาพต่อไปเป็นผลไม้เด็กๆดูสิคะว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่เด็กๆเคยทานถ้าเด็กๆเคยทานก็ขีดเส้นทับไปเลยค่ะภาพต่อไปเป็นผักค่ะเป็นผักนะคะเด็กๆเคยทานผักอะไรมั่งคะถ้าผักที่มีดังภาพนี้ที่เด็กๆเคยทานนะคะเด็กๆก็ขีดเส้นทับไปเลยนะคะ ภาพต่อไปเป็นฟักทองต้มค่ะเด็กๆเคยทานไหมคะเคยก็ขีดทับเลยค่ะภาพต่อไปเป็นผัดผักรวมค่ะเอาผักหลายๆอย่างมาผัดรวมกันแล้วก็แล้วก็ทานเด็กๆเคยไหมคะถ้าเคยก็ขีดเส้นทับเลยนะคะส่วนอันสุดท้ายค่ะเป็นนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้ค่ะถ้าเด็กๆเคยทานนะคะขีดเส้นทับเลยค่ะ ต่อเลยนะคะหน้าที่สิบแปดนะคะจากที่เราเรียนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะวันนี้ครูบนได้เอาภาพหน้าที่สิบแปดนะคะขึ้นบนกระดานให้เด็กๆดูแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะเด็กๆจะดูดูช่วยกันดูนะคะว่ารูปภาพที่ครูบนเอาขึ้นมาบนกระดานเนี่ยมันเป็นรูปภาพของอะไรแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะมาลากเส้นกันนะคะเด็กๆครูบนจะมาสอนให้เด็กๆนับตัวเลขก่อนนะคะตัวเลขนี่คือเลขหนึ่งนะคะเด็กๆเลขที่สอง เลขที่สามเลขที่สี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสิบเด็กๆเห็นเลขทั้งหมดสิบตัวแล้วนะคะอยู่บนกระดานนี้นะคะแล้วต่อจากนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันทำนะคะ คือว่าเราต้องแยกลากเส้นนะคะเด็กๆเริ่มจากจุดที่หนึ่งนะคะเด็กๆลากมาหาจุดที่สองนะคะ แล้วจากจุดที่สองนะคะเด็กๆลากมาหาจุดที่สามค่ะ จุดที่สามแล้วนะคะและลากมาจุดที่สี่เลยค่ะเด็กๆลากจากจุดที่สี่นะคะเด็กๆจุดที่สี่แล้วนะคะลากลงมาหาจุดที่ห้าค่ะพอจุดที่ห้าเสร็จแล้วลากลงมาจุดที่หก เลขหกเสร็จแล้วนะคะลากไปจุดที่เจ็ดค่ะ จากจุดที่เจ็ดนะคะเด็กๆดูสิจุดที่แปดอยู่ข้างหน้าเรานะคะเด็กๆลากไปหาจุดที่แปด แล้วก็ลากขึ้นมาจุดที่เก้าเลยนะคะ จากเก้าแล้วนะคะเด็กๆลากไปหาจุดที่สิบ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆลองมองสิคะว่านี่เป็นรูปของอะไร เด็กๆลองคิดไว้ในใจสิคะ ใช่รูปกล่องนมไหมคะเด็กๆเคยทานนมกันไหมคะเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมระบายสีแล้วส่งมาให้ครูพากับครูแต้วด้วยนะคะแล้วก็เปิดเลยค่ะเปิดหน้าที่สิบเก้านะคะต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะเด็กๆหน้าที่สิบเก้านะคะวันนี้เราจะมาเรียนอาหารจากผัก เด็กๆรู้จักผักอะไรมั้งคะ กวางตุ้งคะน้าผักกาดหัวไชเท้าแตงกวามะเขือฟักทองเด็กๆรู้ไหมคะว่าผักมีประโยชน์แล้วผักทำกับข้าวทำอะไรได้บ้างคะ ค่ะวันนี้นะคะครูบนมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆลองหัดทำนะคะมีคำของจองมานะคะเด็กๆคะคำของจองมีว่าอาหารจากผักฟักทองลูกใหญ่ผัดใส่กับไข่กินได้อร่อยจังเด็กๆคิดว่าคำของจองนี้ตรงกับอาหารชนิดใดคะ มาดูภาพแรกกันนะคะ ผักผัดกะหล่ำปีค่ะ ภาพที่สองค่ะ ผัดฟักทองภาพที่สามผัดผักคะน้าภาพที่สี่ต้มจืดฟัก เด็กๆคิดว่าคำคล้องจองที่ครูบนอ่านไปตรงกับผักผัดผักชนิดไหนคะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วนะคะว่าเป็นผัดผักชนิดใดที่ครูบนได้บอกไว้เด็กๆก็ขีดเส้นทับรูปผักฟักทองแล้วระบายสีแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเด็กๆเปิดหน้าที่ยี่สิบเลยนะคะเราจะมาเรียนอาหารและเครื่องดื่มที่ทำมาจากผลไม้เด็กๆรู้จักผลไม้อะไรมั้งคะเอาดูตามในภาพนี้เลยนะคะมีกล้วยมีมะม่วงมีส้มและมีมะพร้าวเด็กๆรู้ไหมคะว่ากล้วย กล้วยทำอะไรได้มั่งทำอาหารอะไรได้บ้างคะอย่างเช่น ข้าวต้มมัด กล้วยฉาบกล้วยเชื่อม เด็กๆเข้าใจไหมคะว่าอาหารพวกนี้มีประโยชน์นะคะส่วนมะม่วงมะม่วงก็ใช้รับประทานตอนที่ผลยังดิบอยู่ก็ได้นะคะเอามาตำน้ำพริกก็ได้แล้วเวลาสุกเด็กๆรู้ไหมคะว่ามะม่วงทำขนมอะไรได้บ้าง อ่าภาพต่อไปนะคะส้มส้มทำอะไรได้บ้างคะทำเป็นน้ำส้ม น้ำส้มเสร็จแล้วแล้วคุณแม่บอกไหมคะ ทำมาจากทำเค้กเด็กๆเคยกินไหมคะเค้กที่ทำมาจากส้มหรือไม่งั้นก็ใช้ผลส้มวางบนเค้กค่ะภาพต่อไปค่ะมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวทำเป็นน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะทำเป็นวุ้นมะพร้าวก็ได้ค่ะ แล้ว เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะดูภาพเลยนะคะเด็กๆดูภาพเลยนะคะภาพแรกนะคะเป็นกล้วยส่วนทางนี้นะคะเป็นอาหารที่เราทำมาจากผลไม้ที่ทำสำเร็จแล้วทำมาเป็นขนม ที่เราจะทานได้ ต่อไปนะคะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะมีข้าวเหนียวมะม่วงเด็กๆเคยกินไหมคะ อีกภาพหนึ่งลงมานะคะกล้วยบวชชีค่ะเด็กๆเคยทานไหมคะ ลงมาอีกหนึ่งภาพค่ะเป็นน้ำมะพร้าวเด็กๆเคยกินไหมคะ ดูอีกภาพหนึ่งนะคะน้ำส้มน้ำส้มเด็กๆเคยทานกันไหมคะ ต่อไปนะคะครูบนได้แนะนำภาพทั้งสองฝั่งให้เด็กๆดูแล้วใช่ไหมคะแล้วคุณครูจะให้เด็กๆลากเส้นที่สัมพันธ์กันต่อไปนะคะครูบนจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วก็ลากเส้นนะคะ กล้วย เมื่อกี้ครูบนก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่ากล้วยกล้วยไว้ทำอะไรคะ กล้วยบวชชีลากกล้วยไปหากล้วยบวชชีเลยค่ะ รูปที่สองมะม่วง ลากไปที่ข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะคะ รูปที่สามนะคะรูปส้มนะคะเด็กๆเด็กๆก็ลากรูปส้มไปหาน้ำส้มเลยนะคะ รูปที่สี่ค่ะรูปมะพร้าวเด็กๆก็ลากเส้นไปที่ น้ำมะพร้าวนะคะ เมื่อเด็กๆทำหน้าที่ยี่สิบเสร็จแล้วนะคะเราจะเปิดไปที่หน้าที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยนะคะ เด็กๆคะเปิดที่เปิดหน้าที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะคะวันนี้นะคะครูบนจะให้เด็กๆนะคะมาเล่นเกมกับครูบนนะคะ มีภาพให้สองภาพนะคะภาพที่หนึ่งแล้วก็ภาพที่สองนะคะแล้วมันจะมีตำแหน่งที่มีจุดที่แตกต่างกันนะคะมีอยู่สามจุดนะคะสามจุดคือภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองว่าแตกต่างกันยังไงเด็กๆลองหาสิคะว่ามีอะไรบ้างที่มันแตกต่างกันค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะภาพที่หนึ่งไม่มีเหยือกน้ำแต่ภาพที่สองมีเหยือกน้ำขีดเส้นทับภาพที่สองเลยค่ะที่เหยือกน้ำนะคะต่อไปนะคะเด็กๆมาดูภาพที่สองกันนะคะเด็กๆเห็นความแตกต่างไหมคะคือจานข้าวน้องอะค่ะพระจานข้าวน้องมีไข่เห็นไหมคะส่วนภาพที่สองไม่มีไข่ ขีดเส้นทับเลยค่ะที่จานข้าวน้องนะคะภาพที่สามนะคะเด็กๆลองมองสิคะว่ามีอะไรที่มันหายไป แล้วเด็กๆเห็นไหมคะอ๋อครูบนเห็นแล้วค่ะกล่องนมใช่ไหมคะกล่องนมค่ะเด็กๆเด็กๆขีดเส้นทับกล่องนมเลยนะคะจากภาพที่สองเลยนะคะเด็กๆเด็กๆคะครบสามตำแหน่งแล้วแล้วใช่ไหมคะแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งให้ครูแต้วกับครูพาด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ